กับกับเรียนท่านประธานวุฒิสภาที่เคารพผมนายปานเทพ กล้าณรงค์ราญสมาชิกวุฒิสภา ผมขออภิปราย หารือนะครับเพื่อที่จะสอบถามทางด้านของ เอ่อ คณะกรรมการตรวจเงินแผ่นดินประมาณสักสาม สามสี่ข้อนะครับข้อข้อที่หนึ่งคือครับ เอ่อนโยบายต่างๆ ของ ผู้ตรวจการแผ่นดินเนี่ยนะครับ ปี ปีหกหกก็ดีหรือถึงปีเจ็ดสิบก็ดีเนี่ยมันครอบคลุมไปถึงเรื่องการตรวจสอบเรื่องวินัยการเงินหรือการคลังของ ของรัฐบาลหรือไม่นะครับสามารถจะเข้าไปดูได้หรือไม่เพราะเรื่องนี้เป็นเรื่องเป็นเรื่องที่สำคัญนะครับวินัยการเงินการคลังเนี่ยจะต้อง เอ่อมีมีขอบเขตนะครับมีวินัยอันนั้นเป็นเรื่องที่หนึ่งนะครับ เรื่องที่สองซึ่งเป็นเรื่องที่ผมเคยสอบถามมาตั้งแต่คราวที่แล้วที่เป็นห่วงก็คือเรื่อง ของการ ตรวจเงินแผ่นดินของอบทนะครับ อันนี้เนี่ยเอ่อก็ขาดแคลนเกี่ยวกับผู้ตรวจสอบภายใน ซึ่ง ตรวจสอบ ขาดแคลนนี้เยอะเยอะมากนะครับขณะนี้ไม่ทราบว่าได้มีการ แก้ไขปัญหา นี้อย่างไรหรือว่าจะให้มีมี บุคคลภายนอกเข้าไปช่วยตรวจสอบหรืออะไรประมาณนี้นะครับเพราะว่า เรื่องการตรวจสอบการเงินต่างๆโดยเฉพาะทางด้านองค์กร ปกครองส่วนท้องถิ่นเนี่ยอันนี้ก็มีความสำคัญนะครับต่างๆผู้ตรวจสอบภายในก็จะได้ช่วยกันนะครับ อันที่สามที่จะเรียนถามก็คือเรื่อง การทำงานเชิงรุกของ คณะกรรมการตรวจเงินแผ่นดินนะครับในเชิงรุกนี่หมายความว่าทำยังไงจะทำให้เกิดความรวดเร็ว ไม่ใช่ว่าจะต้องรอให้มีผู้แจ้งเบาะแสก่อนถึงจะไปตรวจสอบเราสามารถจะ ถ้ามีเหตุอันควรสงสัยอะไรประมาณนี้นะครับเช่นการจัดซื้อจัดจ้างจะไม่บริสุทธิ์ยุติธรรมนะครับหรือว่าจะมีการทุจริตอะไรอย่างนี้เนี่ยสตงเนี่ยสามารถจะเข้าไปตรวจสอบได้ไหมนะครับในขั้นการ จัดซื้อจัดจ้างนะครับการทำสัญญาจัดซื้อจัดจ้างอะไรก็แล้วแต่หรือ ในขั้นที่การดำเนินงานไปแล้วการตรวจรับ การทำงานต่างๆเนี่ยให้เป็นไปตามมาตรฐานนะครับอะไรต่างๆเนี่ยเพราะว่ามีมีปัญหาตรงนี้มากพอสมควรทีเดียวนะครับ ด้านประการที่สี่ครับเรื่องนี้ก็คือเรื่องบูรณาการการทำงานระหว่างองค์กรอิสระ เพื่อตรวจสอบเรื่องของการทุจริตเนี่ยโดยเฉพาะ ที่สำคัญสำคัญก็คือสตง ปปชกับปปงเนี่ยนะครับมีเขาเรียกว่ามีสัญญามี เอ็ม โอ ยู อะไรร่วมกันไหมครับที่จะเข้าไปช่วยการตรวจสอบหรือเรียกว่าบางทีเขาเรียกว่าการ การจับจับจับสดนะครับคือหมายความว่าถ้ารู้อย่างนี้ก็เข้าไปร่วมกันเลยซึ่งตรงนี้จะมีส่วนช่วยได้ได้อย่างมากทีเดียวครับประมาณนี้ครับท่านท่านประธานครับขอบพระคุณครับ